มีอะไรกันใครเป็นอะไร ใครเป็นอะไรรถแวบ เป็นอะไรอ่ะ <laughs> นึกว่ามีอะไรเกิดขึ้นกันตกใจหมด นึกว่าเป็นอะไรกันเห็นรถแวบแวบ แล้วทำไงล่ะบัดทีนี้ โอ้ รถตำรวจนั่น เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนู้นไปไปได้ยังเดี๋ยวเข้าให้หมา มาอย่างนี้ลูกมา เดี๋ยวนะ นึกว่าเป็นอะไรโอ้มีรถแวบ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  ใจไม่ดี ใจไม่ดีเลยอ่ะเห็นรถตำรวจ นึกว่าไปเอาใครโม่งโม่งในน้ำมาตาย มาเลยมาเร็วๆมาร่มนี่ลูก มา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  มาเร็วๆมาเร็วๆ เนี่ยตกใจหมดเลย มาเร็วๆ แม่นึกว่าตำรวจมาจับหมาไปหมดแล้ว นึกว่าตำรวจมาค้นหมา ตกใจหมดเลย ถ้ามันร้อนลูกอ่ะ อ้าว อ่ะ อ้าว อ่ะ อ้าวไอ้ปุยได้แล้วเอาวางทำไมเนี่ยของเราเนี่ยอ่ะ ยัง ยัง ยังยังยัง ยังทำไมไม่เอาของตัวเองล่ะเนี่ยฮะ ไอ้แดงอ่ะ เอาอ่ะ เอา อ่ะ อ่ะ แดงอ่ะ เร็วเร็ว เร็วสิเดี๋ยวไอ้นินมันแย่ง อ่ะ เร็ว เนี่ยเนี่ยเนี่ย รุมลาม น่าปุยเอาของเขาขนมากองตัวเดียวเลย เอออ่ะ นี่มันฉลาดงี้ไว้ปุยอ่ะ หมดแล้วแม่ไปบ้านแล้วไม่เอาแม่ไปบ้านแล้วไปบ้านแล้วพอพอพอ หมดโบเบ โบเบโบเบโบเบ นะพอบอกโบเบถึงจะกิน เล่นเอาคนเดียวทิ้งสองถุงจะไหวเลยปุย หืม เร็วๆฝนลงเม็ดใหญ่แล้วแม่กลับบ้านแล้วเร็ว ไอ้แดงไม่เอาละเนี่ย เร็วๆ นี่ เดี๋ยวไอ้ปุยเอาหมดนั่นน่ะ แม่เก็บ คนอื่นยังไม่ได้กินเยอะ มากินนี่ มาแม่แกะฮะ แม่แกะฮะ มันไม่มีปัญญาเลยเหรอไอ้แดงไม่มีปัญญาแกะเลยเหรอ ไม่มีปัญญาแกะกินเลย ต้องให้แกะให้โอ้ อ้วนซะเปล่า อ้วนซะเปล่าไอ้มอมหมดแล้ว มอมหมดแล้วอย่ายุ่งของเขา ตัวเองหมดแล้วอย่ามาแย่งเขา แย่งอย่า อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง ยัง ไม่ต้องกินไอ้มอมมาไป ไอ้นวลมันเรื่องมาก นะเจ้าปุ๋ยคาบไปกองไว้เป็นกองเลยของใครก็คาบ ฉลาดนี่ว่าไอ้ปุ๋ยอะฮะหน้าไปเลี้ยงจังเลยปุ๋ยอะ ฉลาดเกินพวกหมดแล้วไอ้หนูหมดแล้ว โบเบ้โบเบ้ โบเบ้โบเบ้โบเบ้ โบเบ้ หมดแล้วลูกพอละ พอละไอ้สามตัวสี่แยกยังไม่เจอเลยเอาไปให้มันมั่ง เดี๋ยวมันดักแม่แม่กลับบ้านไม่ได้ ไอ้มอมสองถุงเลย ฝนตก จับเปียกมาแล้วนี่ พอแล้วลูกหมดแล้วพอแล้วพอแล้ว พอละโบเบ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 เออไอ้นินโชว์อีกแล้วไอ้นินโชว์อีกแล้ว นินเก่งจังวะฮะ